สวัสดีค่ะ คุณเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน ตื่นเช้ามาใส่บาตรเรียบร้อยแล้วก็มานั่งกินกาแฟดำนะคะ เคล็ดไม่ลับของพี่พิมพ์นะคะ อยากจะมาบอกเคล็ดไม่ลับนะคะ นี่ค่ะ กาแฟดำ และก็น้ำขิงปั่นนะคะหนึ่งแก้ว พิมจะกินอย่างนี้ทุกวันนะคะ ช่วงหนึ่งน้ำหนักขึ้นนะคะ น้ำหนักขึ้น พี่พิมพ์ก็ นี่แหละค่ะ มาปั่นน้ำขิงแล้วก็กาแฟดำดื่ม หกสิบสองค่ะ จะวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลง เพราะเป็นช่วงที่เราทานเนาะเราอยู่บ้าน เดี๋ยวก็จับนั่นใส่ปาก จับนี่ใส่ปาก พี่พิมพ์ก็เลยอ่า ละแป้งค่ะ ละแป้งไม่ทานแป้ง ทานแต่กับนะคะ กินปลากินหมูอะไรอะกินไป แต่ก็จะไม่ทานแป้งแล้วก็ไม่ทาน ผัก หมายถึงว่าก็จะกึ่งกึ่งเข้าคีโตนั่นแหละค่ะ แล้วก็ตื่นเช้ามาก็จะดื่มนี่ค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ น้ำขิงค่ะ น้ำขิงนะคะ ปั่นสดๆนะคะ เราปั่นน้ำขิงกะนะคะ กะเอาอย่าใส่น้ำเยอะค่ะ ให้ได้สักแก้วหนึ่ง น้ำขิงสัก กำมือกำมือใหญ่ๆนะคะ ใส่แล้วก็ปั่น นะคะ แล้วก็ดื่มเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยพักท้องไว้สักห้านาทีหรือสิบนาที แล้วค่อยมาจิบกาแฟดำนะคะ กาแฟดำก็คือ กาแฟที่ขายตามห้างนี่แหละค่ะ ผงกาแฟไม่ต้องใส่อะไรนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำตุ้งน้ำตาล ไม่ต้องใส่เกลืออะไรทั้งนั้น ไม่ต้องใส่นม นะคะ แต่ถ้าใครยังดื่มไม่ได้ก็ลองใส่นมอัลมอนด์ดูนะคะ กาแฟดำค่อยๆถอยออกค่ะ แล้วจะรู้ถึงคุณภาพของร่างกายเขานะคะ จะดีขึ้นมากๆนะคะ ช่วงนี้พี่พิมพ์ก็ เบาตัวขึ้นค่ะ เพราะว่าพอพี่พิมพ์กลับไปกิน พวกข้าวอะไรอีก พวกแป้งอะไรเงี้ย ขนมปังอะไรเงี้ย ก็น้ำหนักก็จะขึ้นค่ะ แต่พอพี่พิมพ์ไม่กิน เพราะว่าพี่พิมพ์เป็นคนแพ้แป้ง แพ้ แพ้พวกเต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวกขนมปังอะไรเนี่ยทานไม่ได้อะค่ะ ตัวมันจะบวม แล้วก็อายุเราเยอะเราทานยาฮอร์โมนเนาะ แล้วมันจะกระตุ้นให้ร่างกายเราบวมขึ้นนะคะ ร่างกายเรา มีน้ำหนักขึ้น พี่พิมก็เลยลอง ลดลง สามสี่ วันเนี่ยค่ะ จากน้ำหนัก หกสิบสอง ตอนนี้เหลือ ห้าสิบแปด แล้วนะคะ ทั้งที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยช่วงนี้นะคะ ไม่ได้ออกกำลังกายเลย มันไปวิ่งไม่ได้ สวนสาธารณะเขาปิดค่ะ นี่ค่ะ ลองเอาไปทำทานดูนะคะ ตื่นเช้ามาอันดับแรกเลย พี่พิมก็จะกินน้ำขิง นี่ค่ะ น้ำขิงสดๆเลย นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่พิมจะดื่มนะคะ ดื่มไปเรื่อยๆนะคะ พักสักครั้งหนึ่งหายใจ แล้วดื่มให้มันหมด เขาไม่ให้จิบนะคะ ไม่ ไม่ใช่กาแฟ เราจะไม่จิบนะคะ นี่ค่ะ กินเลยค่ะ ประมาณแก้วนี้ ป้องกันโรคโควิดด้วยนะคะ นี่แหละค่ะ เคล็ดไม่ลับลองเอาไปทำดูนะคะ ถ้าใครมีน้ำหนักขึ้น อ้วนขึ้นนะคะ ช่วงนี้อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ทำอะไรพากันกินอย่างเดียว แล้วก็ออกกำลังกายไม่ได้นะคะ มันจะเผ็ดหน่อยนะคะ แต่ก็ต้องอดทน แต่ใครยังไม่เคยทานก็ลดลดระดับลงนะคะ มันจะเผ็ดร้อนค่ะ มันจะเผ็ดร้อนนะคะ แล้วก็พักท้องสักห้านาทีสิบนาทีค่อยมานั่งจิบกาแฟนะคะ แล้วก็มันจะได้ ความอยากอาหารมันก็จะลดลง พี่พิมก็จะทานอาหารห้าโมง หรือไม่ก็สี่โมงเช้าหรือห้าโมงเช้าก่อนเที่ยงนะคะ ก็จะทาน หรือไม่ถ้าทำนู่นนี่นั่นลืมไปก็จะทานประมาณเที่ยงนะคะ แล้วก็จะไปทานเอาช่วงก่อนสี่โมงเย็นหรือห้าโมงเย็นค่ะ ก็ทานเล็กๆน้อยๆอะค่ะ ทานพวกปีกไก่ ทานพวกอกไก่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าไข่ต้มนะคะ ลองทำดูนะคะคุณเพื่อนๆ บอกเคล็ดลับดีๆสำหรับคนที่ช่วงนี้น้ำหนักเพิ่มขึ้นเนาะ ลองทำดูนะคะ ตื่นเช้ามา ปั่นน้ำขิงทาน ชงกาแฟดำนะคะ สายๆมาถ้าหิวก็ไข่ต้มนะคะ สักสองฟองนะคะ ก็พอสี่ห้าโมงหรือเที่ยงก็ทานปกตินะคะ แต่อย่าทานข้าวเยอะนะคะ ลดข้าวลงนะคะ ถ้าลดข้าวลง ลดแป้งลง ลดน้ำตาลลง ลดชูรสลง มันเป็นโซเดียม มันจะทำให้ตัวเราบวม แล้วก็เร่งต่อมอยากอาหารนะคะ นะคะ ถ้าใครอยากลดความอ้วน อย่าทานอาหารให้อร่อยนะคะ ค่ะ คลิปนี้พี่พิมพ์ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุข มีเงินทองใช้ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ